ครูบาอาจารย์ ไม่ว่าอายุพรรษาเท่าไหร่ 30 40 50 60 พรรษาแล้วแต่ ต้องรักษาวินัย พระวินัยทุกข้อ ไม่มียกเว้น ถึงแม้ว่าครูบาอาจารย์นั้นเป็นพระอริยเจ้าแล้ว เป็นพระอรหันต์แล้วยังต้องรักษา แต่มีคำตอบในเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ว่าพระอรหันต์ รักษา วินัย รักษาปปติโมกข์ทุกข้อ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี เพื่อให้เกียรติ แก่พระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ให้ความเคารพ และเพื่อเป็นตัวอย่าง และเพื่อสร้างระบบที่มั่นคงและสืบต่อกันได้ ให้ท่านต้องรักษา เพราะท่านก็ไม่มีความคิด ในการเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นแล้ว สถาบันสงฆ์เป็นสถาบันที่มีอายุ ยืนยาวที่สุดในโลก 2,000 กว่า 2,500 ปีมันไม่มีสถาบันไหนในโลก ที่จะเทียบได้นะ 2,500 มีความต่อเนื่อง 2,500 กว่าปี